สวัสดีค่ะหลิงหลิงนะคะ วันนี้นะคะหลิงหลิงมีคำสแลง ห้า คำสแลงยอดฮิตนะคะ แทนคำว่าคุณพ่อนะคะ มาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยดีกว่านะคะว่านอกจากคำว่า father แล้วนะคะ เรายังใช้คำอะไรนะคะ เรียกคุณพ่อเราได้นะคะคำแรกนะคะนั่นคือคำว่า old man นะคะ old man เนี่ยถ้าแปลตรงตัวก็คือหมายถึงคนผู้ชายแก่นะคะ ซึ่งก็เขาก็นำมาใช้เป็นสแลงนะคะ แทนคำว่าคุณพ่อนั่นเองนะคะ ตัวอย่างง่ายๆนะคะ สมมุติว่าเราจะบอกเพื่อนที่ทำงานว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปหาคุณพ่อของเรานะคะ หลังจากเลิกทำงานเราก็พูดว่า I'm going to see my old man after work ก็จะหมายถึงว่าเออเดี๋ยวฉันจะไปหาพ่อของฉันนะหลังจากเลิกงาน คำที่สองนะคะนั่นก็คือคำว่า เอ ที เอ็ม with legs เอ ที เอ็ม with legs นะคะ ถ้าแปลตรงตัวก็จะหมายถึงว่าตู้ เอ ที เอ็ม ที่มีขานั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็นำมาใช้เป็นคำแสลงนะคะ เป็นคำแสลงขำๆตลกๆอะนะคะ แต่ก็ใช้ใช้บ่อยอยู่เหมือนกันนะคะ ตัวอย่างง่ายๆนะคะ สมมติว่ามีคนถามเราว่าวันนี้เราจะทำอะไรใช่ไหม เขาก็อาจจะพูดว่า What are you doing today? เราก็อยากจะตอบว่าเออวันเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งกับป๊าป๊าเรา เราก็จะพูดได้ว่า I'm going shopping with my very own เอ ที เอ็ม with legs ก็จะหมายถึงว่าเดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งกับตู้ เอ ที เอ็ม เคลื่อนที่ส่วนตัวของเรานั่นเอง ง่ายๆก็คือคุณพ่อนั่นแหละค่ะ คำที่สามนะคะ คือคำว่า pops คำนี้นะคะ ถ้าแปลตรงตัวเนี่ยจริงๆจะหมายถึงเสียงเสียงดังหรือว่าเอ่อเสียงเปิดขวด หรือว่าเอ่อเสียงอะไรที่เกี่ยวกับดนตรีนะคะ ซึ่งเขาก็นำเอามาใช้เป็นคำแสลงแทนคำว่าคุณพ่อได้นะคะ สมมติว่าเราอยากโทรหาคุณพ่อเพื่อที่จะคุยเล่นเฉยๆใช่ไหมเราก็อาจจะเวลาคุณพ่อรับโทรศัพท์ปุ๊บเราก็อาจจะพูดได้ว่า Hey Pops, I just want to call to chat with you ก็จะหมายถึงว่า สวัสดีค่ะป๊า แค่โทรมาคุยเล่นเฉยๆ เห็นไหมไม่ยากเลยค่ะ คำที่สี่นะคะ เป็นสแลงที่นิยมใช้กันทั่วไปนะคะ ซึ่งหลิงเชื่อว่าหลายๆคนรู้อยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือคำว่า daddy นั่นเองนะคะ ตัวอย่างง่ายๆนะคะ สมมติว่าเราอยากจะบอกรักคุณพ่อนะคะ เราก็พูดไปสั้นๆง่ายๆนะคะ ได้ว่า I love you daddy คำสุดท้ายแล้วนะคะ คำนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะคะ คือคำว่า papa หรือว่า pa เฉยๆนะคะ ก็จะเหมือนคล้ายๆกับคำว่าป๊าหรือว่าป๊าป๊าของบ้านเราเองนะคะ ตัวอย่างง่ายๆเลยค่ะ สมมติว่าเราอยากให้คุณพ่อเนี่ยช่วยหยิบหนังสือที่มันวางอยู่ใกล้ๆคุณพ่อเนี่ยส่งมาให้เราหน่อยนะคะ แล้วก็จะพูดว่า Papa, could you hand me that book please? ก็จะหมายถึงว่าป๊าป๊าคะรบกวนหยิบหนังสือเล่มนั้นมาให้ลูกหน่อยได้ไหมคะ ครบแล้วนะคะทั้ง ห้า คำนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ลองนำเอาไปใช้ดูนะคะ โดยเฉพาะ เอ ที เอ็ม with legs เนี่ยนะคะ เดี๋ยวหลิงจะลองเอาไปใช้กับป๊าหลิงดู ดูสิว่าป๊าป๊าเขาจะว่ายังไง <laughs> อ่ะงั้นเดี๋ยววันหลังหลิงๆค่อยนำสแลงอื่นๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้หลิงๆขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ